ฝนตกค่ะ ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยทีนี้ เอ้ย ต้นไม้ใบหญ้าได้ลันลากันอีกแล้ว โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าวมาค่ะ วันนี้ฝนตก ตกใส่กระถาง ดู กระถางมันอยู่ตรง ตรงที่ราง รางลินของกับหลังคาเนาะ พอดี พอดี เห็นไหม เดี๋ยวก็ตอนนี้เต็มเลย โอ้ กำลังฝนกำลังมา ก็มีหน้าแหละว่าทำไมมันร้อนอบอ้าวอยู่สองสามวันละ ที่แท้ฝนมันตกนี่เอง ตอนนี้สาวดอยก็อยู่ในห้องนี่แหละ ไม่ต้องไปไหน เรามานั่งดูฝนตกเนาะ เออ วันนี้แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็จะสดชื่นแล้วค่ะทีนี้ ฝนตกใส่กระถางต้นไม้ อันนี้มันจะล้นหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวพอมัน เดี๋ยวมันก็ซึมเข้าของมันเองเนาะ นี่ ดูบรรยากาศบนดอย นู่น ขี้เกียจออกไปข้างนอกอะ่ะ พอฝนมันตกเราก็ไม่อยากไปไหน วันนี้แหละชุ่มฉ่ำเลยบรรยากาศบ้านดอยของฉัน เฮ้ย มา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  ออกไปข้างนอกกันแป๊บนึง นี่ โอ้ ดูสิ ดูสิ เอ้ย อยู่ อยู่ข้างในนี่แหละ ไม่ต้องไปไหน ดู เวลาบรรยากาศเวลาฝนตกมันก็จะประมาณนี้ แต่บนดอยฝนไม่ตกนะ ดู ดูจากภูเขา เห็นไหม ดูจากภูเขา ฝนไม่ตกนะนั่นน่ะ ฝนมันตกในหมู่บ้านเนี่ย ฝนมันตกข้างล่าง เออ วันนี้เราก็ อื้อหือ โอเคนะคะ สบายสบาย วันนี้เย็นชุ่มฉ่ำเลยเรา เราก็ได้ต้นไม้ใบหญ้า ทั้งพืชที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์นะคะ คราวนี้แหละลันลาเขียวปึ๊ดเขียวปึ๊ด โดยเฉพาะไอ้กอหญ้าตรงนั้นน่ะ โอ้โห งานนี้ละพี่น้องเอ้ย ถากถางกันไม่หวาดไม่ไหว ดูฝนตก ดูหญ้าคาตรงนี้ก็ฝนตกใส่จนมันอันนี้จะหมดแล้วห้างจะหมดแล้ว นี่ ดูตกลงมาตกลงมา โอ้โห แต่ที่แน่ๆนะดูตรงเนี้ยสดชื่นแน่นอนค่ะ ไอ้ต้นไหนที่ฝนสาดๆเข้ามาก็จะโอเค แต่ว่าต้นไหนที่ฝนมันหยดใส่เยอะๆ มันก็อาจจะสำลักน้ำนิดนึง คิดว่านะ นี่วันนี้สาวดอยพอดีฝนมันตกก็เลยขอเก็บ เก็บไว้นิดนึงเนาะ เก็บภาพไว้นิดนึง อันนี้ดอกที่สี่ของมัน เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีดอกที่ห้ามาเรื่อยๆหรือเปล่าคอยดู <laughs> ลุ้นลุ้น เราก็ลุ้นกันอยู่เนี่ยว่านนกคุ้มแน่ต้นแรกคนไม่เคยปลูกเนาะ พอดีเห็นดอกมันมันก็เลยจะเห่อเป็นธรรมดา โอเคนะคะ นี่สำหรับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศกันสั้นๆแค่นี้ไม่มีอะไรค่ะ ไม่เอาอะไรเยอะ พอดีฝนตกดีใจ ฝนมันตกลงมากบดอยอย่างสาวดอยก็เลยลันลาลันลาลันลาก็มาเก็บช็อตนี้ให้ดูดูบอนสีก็ลันลานะคะ อืมหืมนี่ นี่แหละ ธรรมชาติบ้านของเรานี่ลูกบวบ อันนั้นน่ะ ลูกบวบของเพื่อนบ้านนะอันนั้นก็ออกหน่วยละ เดี๋ยวก็ อยากกินก็เก็บกิน แกก็บอกอยู่ แต่มันไม่รู้จะกินยังไงอะไรนะ ยังไม่อยากกินเนาะเห็นไหมห้อยอีลงอีตรง ไอ้ที่เลี่ยราดอยู่บนพื้นนี่ก็มีไต่นั่นน่ะ มันไม่มีที่ให้มันไต่ไอ้ที่มันที่ไต่ตรงนั้นก็มี โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เอาสั้นๆแค่นี้แหละค่ะ ไม่ต้องเยอะเนาะโอ้โห ดูบนดอยนี่ยังมีแดดออกเลยงงกับมันเหมือนกันเนาะบนดอยแดดออกนะคะ แดดออกเด้อค่ะนะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่เสมอนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe ทุกกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้สาวดอยสตอรี่ได้มีแรงทำ YouTube ต่อไปด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกลับไปทอผ้าต่อ <laughs> อยู่ดีมีสุขทุกท่านนะคะโอ้ยสดชื่นสดชื่น